สวัสดีนะครับ สวัสดี FC เชฟหนุ่มนำโชคทุกท่านนะครับผม พบกันวันนี้วันที่ 27 เดือน 11 ปี 66 กับวันเพ็ญเดือน 12 วันลอยกระทงนะครับผม ก็สวัสดี FC ทุกท่านนะครับผมขอให้มีความสุขในวันลอยกระทงนะครับ เที่ยวกันก็ขอให้เดินทางด้วยความระมัดระวังนะครับผม ครับผมก่อนจะไปรับชมก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้เชฟหนุ่มด้วยนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะก็เมื่อวานนี้ก็เฮกันยกช่องเลยครับ ขอแสดงความยินดีกับ FC ทุกๆท่านด้วยนะครับผมเมื่อวานนี้เดี๋ยวเราไปสรุปผลของวันที่26 นะครับ และอีกอย่างครับสำหรับ FC นะครับผมที่อยากลงทุนอยากเสี่ยงโชค ตอนนี้เชฟหนุ่มกำลังหาสปอนเซอร์ให้อยู่นะครับผมก็ขอบางท่านก็อยากมีที่ลงทุนที่เสี่ยงโชคเนาะเดี๋ยวเชฟหนุ่มก็พยายามก่อนถึงสิ้นเดือนนี้เดี๋ยวจะไปลองพยายามหาให้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปสรุปผลของวันที่26 นะครับ ครับผมอีกอย่างหนึ่งสำหรับพี่ๆ FC ท่านใดนะครับ อยากเข้ากลุ่มไลน์นะครับผมก็ 0879665605 ID Line นะครับ ส่วนเบอร์โทรก็ 0886836281 ติดต่องานหรือ ID Line หรือสนับสนุนช่องนะครับ เดือนละครั้งเองนะครับ เดี๋ยวสิ้นเดือนเดี๋ยวประมาณวันที่ 28 เดี๋ยวเชฟหนุ่มจะส่งให้ในกลุ่มไลน์นะครับ กับการสนับสนุนช่องเดือนละครั้งครับ เดือนละ 100 บาทนะครับผม ก็ช่วยค่าสมุดค่าปากกาค่าน้ำใจครับผม ครับผมสรุปผลของวันที่ 26 นะครับ เชฟหนุ่มให้เด่นที่ 3 5 7 8 วิ่งลูกที่ 3 กับ 5 นะครับ เน้น 3 เฉพาะกิจออก 4 3 9 กับ 57 ก็มา 57 ตัวเน้นเต็มๆนะครับผม บางท่านพอ 57 มาแล้ว ก็บอกว่ารอบเฉพาะกิจไม่มีที่ลงทุนที่เสี่ยงโชคเชฟหนุ่มก็พยายามหาให้นะครับผม แล้วก็ 39 ดูดิ มาถึง 38 39 ไม่มาดู แต่วิ่งรูด 3 มานะครับผมนะครับผม 3 มาเชฟหนุ่มจับตาม เพราะว่ามันก็ต้องจับให้ตามสูตรเนาะมาถึงแค่38 ก็ต้อง <laughs> ตามนั้น รอบพิเศษออก 757 กับ 78 นี่แหละครับ มาเต็มๆอีกหนึ่งรอบตัวเน้น แล้วก็ 57 อีกหนึ่งรอบนะครับสำหรับคนที่ว่าไม่ทันเนาะก็ 57 มา 2 รอบนะครับ แตกกระจายครับผม ส่วนรอบเชฟหนุ่มให้ 757 อันนี้ 875 ดูนี่ผิดก็ผิดแต้มเดียวอีกแหละถ้าเป็น 8 มาก็ยังได้ 3 ตัวด้วย อันนี้ก็ 735 อีก รอบปกติออก873กับ12ก็มา7337นะครับวิ่งรูด3มาอีกแล้วนะครับผม อันนี้ให้ออก873อันนี้ให้875ดูดิ ผิดแต้มเดียวตลอดเลย อันนี้ก็735เข้า7กับ3ทำไมมันไม่มี8ให้สักตัวเนาะ <laughs> ก็เข้าส่วน1 2ไม่เข้า รอบ VIP ออก2 6 3กับ61ก็มา6336วิ่งรูด3มานะครับผม มาครับวันนี้ เข้า ส่วน61ไม่มีมีแต่51เนาะส่วนนี้ก็แตก4นอยครับ1 2 3 4แตก4นอยแล้วก็เข้า2ตัวเน้น วันนี้ไม่เบิ้ลเนาะแต่เป็นหามตั้งนั้น เบิ้ลไม่เข้าก็ตัวเด่น3มา5มา7มา8มาวิ่งรูด3มาตัวเด่นมาครบนะครับผม ก็เดี๋ยวไปตามต่อของวันที่27เลยครับ ก็ ดีใจครับผมยินดีครับที่สูตรมันเข้าเนาะก็ตัวเลขก็บอกทุกครั้งว่ามีเข้ามีหลุด ใครก็ตามแต่จะให้ฟันตัวเดียวเน้นๆเนี่ยโอ้โหคงยากครับผม เพราะเชฟหนุ่มก็ไม่ใช่เทวดาจากไหนมาฟันให้ตัวเดียวแต่ก็ให้ตามสูตรตัวไหนที่เน้นก็ตามตัวนั้นนะครับผม มันก็มีเข้ามีหลุดนะครับผม ฮานอย วัน นี้นะครับผม รวม4นอย เด่นนะครับผม ตัวเด่นของวันที่27เด่นที่2 3 7แล้วก็9นะครับผม วิ่งลูดนะครับ วิ่งลูดที่วันนี้วิ่งลูดที่7นะครับผม จับชุดให้ก็จะเป็น 2 3 2 4 2 5แล้วก็2 6นะครับ3 5 3 6 3 7แล้วก็3 8นะครับ ตามสูตรเลยนะครับ7 8 7 9 7 0แล้วก็7 0 7 8 7 9 7 0 7 1นะครับผม 9 1 9 2 9 3แล้วก็ 9 4นะครับ คู่เบิ้ลนะครับผม 2 2 3 3 7 7แล้วก็ 9 9นะครับ นี่แหละครับชุด3ตัววันนี้ขอให้แตกในวันลอยกระทงด้วยเถิดจะได้ FC จะได้ มีเงินค่าขนมกัน จัดไปที่ 9 3 7 7 3 2 3 2 4แล้วก็ 2 7 1ครับผมชุด3ตัวมีอยู่ประมาณนี้เลย สำหรับเด่นตัวเด่นตัววิ่งตัวลูดสำหรับวันนี้เน้นที่ 7นะครับผม เน้นที่7กับ2นะครับวันนี้เด่น2ตัวนี้7กับ2 2 3 3 7 7 9แล้วก็ 9 3ออกไปแล้วออกอีกได้ 9 3หรือ 9 4ดีแต่เอา 9 4ลูกรักนี่แหละเอา 9 3 7นะครับชุด3ตัวหรือ 9 7 3 7 3 2นะครับผม ชุด3ตัว2ชุดนี้ ห้ามทิ้งครับมีสิทธิ์มา มีสิทธิ์ได้เฮกัน สำหรับคู่เบิ้ล77นะครับผมวันนี้ กับ22เนาะ77กับ22ชุดพิเศษ ขอให้มาสักทีเฮ้ยชุดพิเศษเนี่ย 779 จัดไปหนึ่งชุดนี้ เบิ้ลหน้าไว้ก่อน 779 นะครับ ชุดพิเศษของเชฟหนุ่ม ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้เชฟหนุ่มด้วยนะครับผมสำหรับ FC ใหม่เนาะก่อนอีกครั้งครับสำหรับใครจะเข้ากลุ่มไลน์นะครับผม 0879665605 เบอร์โทรก็ 0886836281 นะครับ สนับสนุนช่องก็ตามนี้เลยนะครับผม ครับผมก็อยู่ประมาณนี้ก็ขอให้ FC เชฟหนุ่มเฮงๆปังๆลาวพัฒนาก็เหมือนเดิมครับประมาณเที่ยงเนาะ งวดที่แล้วก็เข้า 9339 ตัวกลับนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าขอให้ FC เชฟหนุ่มเฮงๆปังๆนะครับผมสวัสดีนะครับ